นี่ครับ มันมีข้าวโพดย่างครับวันนี้ เดี๋ยวชิมชิมให้ดูครับมันจะหวานขนาดไหน ข้าวโพดย่างประมาณตีสามครับ ตีสามภูฝอยลมครับ เราย่างข้าวโพดกันครับเราจะชิมนะครับ ไป จอมา ท่านี้ละ
เอาเลยเอาเลย
ช่วงนี้ นี่ครับ ข้าวโพดย่างครับ
ข้าวโพดย่างนะครับ
แซ่บนะ
ข้าวโพดโลตัสซื้อขึ้นมาย่างที่ภูฝอยลมครับ อืม สุดยอดครับหวาน หวานมาก
มัน
หวานนี้มันแบบหวาน
หวานกรอบ
อืม
มัน
อืม รส นะ
โอ้โห นี่แฮมต่ออีก
เออ
นะฮะอืม
ข้าวโพด
อ๋อโอ้โหอยากร้อนอยู่นะครับ ไอ้ตัวตรวจ
นี่มันมีรอยกัด <laughs> เออฟังนี้
ไม่มีนะครับไม่มี
นะ
คือว่าร้อนมันกรอบ
หวาน สุดยอดครับเนี่ยใหม่กรอบ
บรรยากาศหนาวๆนะครับ
แตงข้าวโพดครับเลื่อนเออ
นะครับ
ครับ
ใหม่ๆนะฮะ
กะเพราหมูกรอบ ภูฝอยลมครับ อุดรธานี ใส่น้ำพริกพริกน้ำปลาครับ
เหม็นเลยอ่ะ
ชิ้นใหญ่ๆครับ เราจะชิมชิ้นใหญ่ๆให้ชมนะครับ
เอาเอากันที่สองคนเลยนะ
สุดยอด
โอ้ นะ
นี่ครับ
สุดยอดเลยครับ
กะเพราของเราครับหมูกรอบทำเองครับ
ทำเอง
บรรยากาศหน้าหนาวๆนิดนึงนะครับที่ภูฝอยลม เราจะเอาหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆครับ เดี๋ยวเปลี่ยน นี่ครับ สุดยอดครับ สุดยอดแซ่บ
อืม
นี่ครับ บรรยากาศภูฝอยลมตอนเช้าๆครับ อุ้ยหนาว ฟังเสียงลม นี่ครับสายยาภูฝอยลม มีแต่เสียงลมครับหนาวมาก ตีห้าครับตอนนี้ จะเก็บบรรยากาศวิวให้ดูครับ รู้สึกทรมานครับตอนนี้ ไม่เคยตื่นเช้าครับอุ้ย นี่ครับจุดชมวิว ของภูไฟลิวของภูไฟลมครับ อุ้ยหนาวครับ หนาวมากๆ
ไอ้หนู ก็เถินให้
หนาวจังเลย
คนหนาวนี่กันหนาวอยู่เบิดปีเบิดซาด
หนาว
ใช้ผ้าที่ขึ้นมองได้มันนี่ ฮะ ขึ้นหรอบอก
มาเห็นมาเห็นหันอยู่นี่
ตรงไหมหนู
เดี๋ยวบรรยากาศอันนี้กำลังขึ้นครับ
เอาผิดทำทับก้อนทับกัน
ครับบรรยากาศหนาวๆที่ภูไฟลมครับ
ถ้าเป็นอย่างวะเนาะ
แล้วก็ภาพตัวรูปเพจต้องภาพายด้วยเป็นสิ่งรูปเก็บภาษาเป็นบ่
ถ้าป่าเป็นเรื่องอะ
สวย
คือไม่อยากเป็นว่าสวย
ที่จุดชมวิวครับ บรรยากาศ
สองคนยืน
ตายแล้ว
ระวังนะระวัง ลูกชนี่แล้วลูกชนี่แล้ว เธอทายแล้วแม่
หนาวมากครับ อุ้ย
โอ้ไม่ยังไทยแล้ว